สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูหอมแบ่งนะครับ ซึ่งผมปลูกผ่านมานะครับ ถึงวันนี้นะครับก็ นะครับครบสามสัปดาห์นะครับ เป็นหอมแบ่งนะครับพันธุ์ลับแลนะครับท่านผู้ชมที่ผมเลือกมาปลูกนะ จริงๆนะครับ หอมแบ่งนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ อาทิเนาะนะครับพันธุ์โคราชนะครับหรือว่าพันธุ์ศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกมาปลูกได้นะท่านผู้ชมนะครับ ก็เห็นการพัฒนาการของเขาค่อนข้างดีนะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับหลังจากที่เรานะครับปักหัวลงดินนะครับปักหัวหอมนะครับ <laughs> นะครับ สำหรับการเตรียม ดินปลูกนะครับผมใช้ดินปลูก นะครับ สองส่วนนะครับแกลบดำเก่าหนึ่งส่วน แกลบดิบเก่าหนึ่งส่วน นะครับปุ๋ยหมักนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ ปูนขาวนะครับ พอประมาณนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้านะครับให้ได้ความหนานะครับ ประมาณนะครับหนึ่งฝ่ามือนะครับ ผมปลูกบนบนชั้นนะท่านผู้ชมนะครับผมก็นะครับทำง่ายๆนะครับหาไม้ไผ่มาตอกหลักปักหลัก ทำราวนะครับวางกระเบื้องนะครับวางสะแลนแล้วก็ นะครับ นำวัตถุดิบที่เราคลุกเคล้านะครับ ขึ้นบนแปลงแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากันให้ดีรดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วค่อยนำต้นนะครับ ต้นหอมมาปลูกนะครับ สำหรับ นะครับหัวหอมหรือพันธุ์หอมเนี่ยนะครับเป็นหัวหอมแห้งนะเป็นพันธุ์แห้งนะครับเป็น เราทำให้แห้งก่อนนะ นะครับ เรานำมา ตัดตรงนะครับตรงปุ่มรากเขาเล็กน้อยแล้วก็ตรง ส่วนโคนใบที่แห้งนะครับออกเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปแช่น้ำประมาณนะครับ สองถึงสี่ ชั่วโมง นะครับแล้วนำนะครับหัวหอมนะครับไปบ่มนะครับ ห่อด้วยผ้านะครับ ที่ปั้นหมาดๆนะ นะครับผ้าแช่น้ำที่ปั้นหมาดๆห่อแล้วก็นำไปบ่มนะครับ นะครับ สองถึงสาม วันนะครับก็นำมาปลูกนะครับก็จะทำให้ นะครับ หอมนะครับติดง่าย นะครับหรือว่าแทงรากเร็วก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยนะครับผมก็ ก็จะพรวนดินก่อนนะนะพรวนดินเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ นะครับโรยปุ๋ยนะครับโรยปุ๋ยนะครับระหว่างร่องระหว่างแถวของเขาท่านผู้ชม นะครับ ก็ไม่ได้ให้มากหรอกครับปุ๋ยท่านผู้ชมเพราะว่าหอมเขาเป็นพืชอายุสั้นนะครับ นะครับ ถ้าเราอยากจะทานหอมสดหอมสดเนี่ยท่านผู้ชมก็อายุก็ประมาณห้าสิบวันนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าวันเนี่ยนะครับ คือเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเขานะไม่ต้องไปฉีดยา ยืดยายืดยาอะไรนะครับคือก็ใส่ปุ๋ยอย่างวัตถุดิบที่ผมบอกนั่นแหละ นะครับ ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันเราก็สามารถเก็บทาน นะครับได้นะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะนะครับเอาไว้เป็นหอมพันธุ์นะครับไว้ทำพันธุ์เนี่ยขยายพันธุ์เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็นะครับ ประมาณ นะครับ ร้อยวันขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับ ร้อยวันขึ้นไปก็ประมาณสามเดือนครึ่งนะครับ นะครับเพื่อเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับก็ ถือว่าตอนนั้นนะครับเราได้นะครับหัวหอมค่อนข้างแก่แล้วล่ะนะครับเพื่อไว้สำหรับทำพันธุ์หรือขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับที่ไปที่มานะครับนะครับตั้งแต่ การเตรียมดินนะครับ การเตรียมพันธุ์นะครับชนิดพันธุ์นะครับการให้ปุ๋ย นะครับ อายุเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวกรณีเป็นหอมสดนะครับหรือว่าหอมแห้งอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะนะครับพอเป็นความรู้นะครับสำหรับ นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสำหรับท่านที่อยากจะปลูกหอมนะครับก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับยังไงก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ